ชอบโชว์สีใช่ไหม ระหว่างเคสใสที่มันแบบมีคราบมันแบบเนี้ยกับเคสขุ่นที่ไม่ทิ้งรอยนิ้วมือ เลือกแบบไหน ปัญหาของเคสใสเลยนะ ถึงมันจะใสแต่ว่าเนี่ยดูดิ มันทิ้งคราบรอยนิ้วมือเยอะ เคสแบบขุ่นถึงสีเครื่องจะหมองไปนิดนึงอ่ะ แต่ดูดิครับ ไม่ทิ้งคราบรอยนิ้วมือเลย สะอาดตลอดเวลา ตัวนี้เป็นเคสบางที่ผิวเคลือบ nano coating จาก Manis Lemon หมายถึงยังไง คือวัสดุตัวเนี้ยเป็นพลาสติกแข็งครับ แต่ผิวมันนุ่มมันนิ่มครับ เคลือบมาครับทำให้เวลาใส่กับมือถือเนี่ย มันจะไม่กัดตัวเครื่อง สัมผัสแล้วรู้สึกสบายมือด้วยครับ อยากให้ลองมาจับดูจริงๆ MagSafe ครับ สามารถที่จะแปะติดครับ แล้วก็ชาร์จได้แบบไร้กังวล เป็นเคสแบบบางนะครับ ด้านหน้าขอบจะทำมาพอดีกับฟิล์มหน้าจอ เน้นความบางจริงๆ แต่จะเน้นความบางแค่ไหนเลนส์กล้องต้องปกป้องครับ มีกรอบโลหะตรงเนี้ยยกสูงปกป้องเลนส์กล้องนี่ครับ ด้านข้างเนี่ยได้โชว์สีด้วยนะ สวยๆเลย ปุ่มตรงนี้กดง่ายครับ แล้วรูเว้นช่องต่างๆเนี่ยเว้นมาแบบพอดีใช้งานสะดวกเนียบๆคือมันเบาจริงๆอะครับเนี่ยครับใส่แล้วเหมือนไม่ได้ใส่ ใครที่ชอบเคสบางเบาถึงจะขุ่นนะครับ แต่โชว์สีตัวเครื่องได้เคสรุ่นนี้เลยครับ มีหลายสีให้เลือกเลือกสีที่เหมาะกับเครื่องของเราไปจัดเลย